สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พีมก็มา Happy Anniversary นะคะ Happy Wedding Anniversary อยู่ที่โรงพยาบาลกับสามีนะคะ ก็คือว่าวันนี้พี่พีมจะมาพูดเรื่องศัลยกรรมนะคะ ที่ตัวพี่พีมได้ผ่านมานะคะ เพราะเคยมีคนถามหลายครั้งเหมือนกันว่า พี่พีมทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างนะคะผม ก็คือหนึ่ง พี่พิมทำศัลยกรรมอันแรกก็คือครั้งแรกก็คือการทำหน้านะคะ ให้หน้าจากที่แห้งๆเหมือนผู้ชายมีการอูมอิ่ม ตัวขึ้นมานะคะ เสร็จหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พี่พิมก็ทำจมูกอันแรกค่ะ ที่หมอสุรชาวค่ะ ตอนที่ไปทำหน้าอกนะคะ สองอันนี้พร้อมกันจมูกกับหน้าอกพร้อมกัน เสร็จทีนี้ จมูกอันแรกก็จะโด่งมากเลยค่ะโอเคทำได้สักพักหนึ่ง ก็จะต้องไปไต้หวัน อุ้ยมีความรู้สึกว่า เออเราต้องสวยจมูกเราต้องเด้งกว่านี้ก็เลยไปเปลี่ยนที่หมอประธานพรค่ะ แกนสันโด่ง พร้อมกรีดตาไม่ใช่กรีดตาค่ะ พร้อมทำตาสองชั้น แต่คือเขาจะเปิดหนังตาขึ้นมาให้เห็นตาแดง แล้วก็เย็บเย็บเย็บ ตรงนี้ค่ะ พี่พิมก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งจมูกแล้วก็ทำตา แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขับรถกลับ คอนโดเองค่ะครับขับขับไป เสร็จหลังจากนั้นพี่พิมก็ พักฟื้นสักแป๊บหนึ่งก็บิน ก่อนบินพี่พิมก็ทำการผ่าตัดแปลงเพศนะคะ ก็สมบูรณ์แบบเป็นผู้หญิง แล้วก็ไปทำงานที่ไต้หวันบลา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 กลับมาเมืองไทย แล้วก่อนที่จะมาอเมริกา พี่พิมก็แก้จมูกค่ะ เพราะว่าทุกทีมันสูงไงครับพอเราไม่ได้ทำงานโชว์พี่พิมก็ไม่อยากจะมีที่แบบว่าจมูกสูงมาก พี่พิมก็เนี่ยค่ะ ก็ไปทำที่หมอกมลค่ะ อันนี้คือจมูกล่าสุดที่หมอกมลค่ะ นะคะก็ชอบก็โอเคอยู่ แต่ตอนนี้ตาที่พี่พิมพ์ทำนะคะ หนังตามันเริ่มร่วงมันเริ่มหล่นแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เสร็จเดี๋ยวพี่พิมพ์ว่าต้นปีหน้ากลับไปเมืองไทยพี่พิมพ์จะไป ทำให้มันลึกกว่าเดิมนิดนึงก็มีแผนจะทำตาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พิมพ์ก็เนี่ยค่ะ สมบูรณ์แบบไหมคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็แก่แล้วเนาะมันก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับสามสิบกว่า อุ๊ปส์ นั่นแหละค่ะเอาเรื่องที่สำคัญพี่พิมพ์ก็ทำกระเดือกด้วยค่ะ พี่พิมพ์ทำการตัดกระเดือกอือฮึ นี่ค่ะก็เป็นการศัลยกรรมที่ถามว่าเยอะไหมเยอะหน้าพี่พิมพ์เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ ก็แฮปปี้นะคะ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมีโบทงโบท็อกกันไปตามยุคตามสมัยที่เขาอยากจะให้หน้าเรียวเล็ก V shape เราก็ทำได้แค่นี้ก็โอเคก็ดีใจแล้วค่ะ แต่นั่นแหละค่ะก็อยากจะให้ตามันลึกขึ้นเห็นไหมคะเราก็จะกรีดให้มันลึกขึ้น แต่เห็นญาติที่เป็นสาวประเภทสองเหมือนกันลูกพี่ลูกน้อง ชีไปทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปกรีดแบบใช้เลเซอร์กรีดก็สวยอยู่นะเออก็ก็น่าสนอยู่ตอนนี้กำลังระหว่าง หมอที่โรงพยาบาลพระรามสอง ที่น้องอาริยาเขาทำแล้วก็กับหมอญาติที่ญาติทำค่ะกำลังแบบว่า ก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเอาอันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวประมาณเกือบสักปีเราก็จะเห็นว่าญาติที่ทำมาที่กรีดด้วยแสงเลเซอร์ว่าถ้าเขาตาเขายุบไปเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ รอดูค่ะ นั่นแหละค่ะก็มารีวิวให้ฟังว่าศัลยกรรมทำอะไรมาบ้างก็จะมีทำหน้าให้เป็นแบบเหมือนผู้หญิงจากโครงหน้าผู้ชายเราก็ต้องทำให้มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เสร็จก็ทำจมูก ทำจมูกเสร็จแล้วก็ทำตาสองชั้นแล้วทำจมูกทั้งหมดสามครั้งนะคะนี่คือครั้งที่สาม กรีดกระเดือกออกตัดกระเดือกออกทำหน้าอกแล้วก็ผ่าตัดแปลงเพศค่ะ หน้าอกก็ทำครั้งเดียวค่ะข้างล่างก็ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ใดๆทั้งสิ้นก็ถือว่าโชคดีค่ะที่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก แต่ คนเราอย่าหยุดสวยนะคะยังไงก็ ดูด้วยว่าจะเลือกทำหมอที่ไหน เป็นยังไงหมอนี่ราคาเป็นยังไงเขาทำแล้วดีไหมคนอื่นทำแล้วเป็นยังไงให้ถามคนที่รู้เยอะๆค่ะตรงนี้ อย่าอยู่ไม่ใช่จะอยู่ดีๆแล้วก็จะไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะศึกษาข้อมูลให้ครบนะคะก่อนที่จะไปทำและที่สำคัญพี่พิมจะเป็นคนที่เช็คดวงด้วยค่ะว่าโอเควันนี้ไปทำจะเป็นยังไงก็คือ ทางด้านโหราศาสตร์ด้วยก็คือว่าโอเควันนี้วันดีนะทำอย่างนี้อย่างนี้เออโอเคน่าจะเป็นวันนี้ดีกว่านะคือดีอะไรอย่างเงี้ยพี่พิมก็จะไปหาพระหาเจ้าเพื่อให้ท่านแบบว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ บ๊ายบาย ผู้หญิงอยู่สวยนะคะ